สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถ่ายเรื่องนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์ Minecraft Hardcore นะครับ โดยภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการมาสร้าง V-Center ให้เสร็จนะครับผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับทุกคน Let's go โดยสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็จะมีการต่อเติมให้เสร็จ เพราะผมจำได้ว่าเรายังต่อเติมไม่เสร็จ ไม่ได้เล่นนานมากเลย Minecraft เนี่ย มานั่งเล่นอย่างอื่นอยู่ แล้วก็ไปหัดมอไซค์มอไซค์หรือจักรยานยนต์นั่นแหละ อ่า นี่ไง V-Center ที่เรายังค้างอยู่ ก็คงต้องไปตัดไม้ก่อนนะครับผมถึงจะอะไรได้ นั้น ผมขออนุญาตใช้ Time Lapse นะครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันอีกทีตอน Time Lapse จบนะครับทุกคน Let's go เราไม่ต้องขุดหินเลยเพราะว่า นี่ เป็นล้านอะไม่ได้เป็นล้าน ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเยอะ มันเยอะ ทีนี้เราต้องตัดไม้อย่างเดียว ซึ่งเดี๋ยวเริ่มกันเลย ที่เดิมครับทุกคน Time Lapse เหมือนเดิมครับทุกคน เราได้ไม้โอ๊กมาทั้งหมดสาม stack แล้วก็ไม้ birch สองเกือบสอง stack ก็ขาดอีกตั้งแค่สองอันเองนี่หว่า งั้นตัดเลย ให้มันครบหนึ่งสอง stack ไปเลย เรียบร้อยสอง stack ทีนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้ว ได้เวลาสร้างกันต่อนะครับ วิเฮียลง ตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกคน เชื่อผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อย อิ่มๆเลย ดูว่า ไอ้เนี่ยสมค่ากับการนรก อย่างได้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มหรอกแค่นี้ก็ เฟี้ยวแล้ว วีเซ็นเตอร์ของเราก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยว สภาพด้านในยังไม่ได้ตกแต่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านนอก ตะดา นี่คือด้านนอกครับผม เป็นแบบนี้ เราจะไม่ติดกระจกนะครับผม เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนนะครับ แต่ไม่มี monster ตัวไหนเข้าได้ครับ เพราะกำแพงเป็นสองชั้น แล้วก็ตรงนี้ เผื่อว่ามันกระโดดขึ้นมาได้ก็เลยวางบล็อกตรงนี้กันไว้ แล้วก็วางรั้วด้วย ประตูหลังก็เหมือนกันครับผม เอาให้ดู อ่า ประตูหลังนี่ก็วางกันไว้นะครับผม ประตูนี่ก็สุดยอดครับ เชื่อผมได้ว่า จะไม่มี monster ตัวไหนเข้ามาทำร้ายวิลเลเจอร์อันเป็นที่รักของผม หรือหมายถึงแรงงานทาสราคาถูกนั่นเอง บอกเลยว่าคุ้มนะครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ก็ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับทุกคน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย